ภูมิใจ ที่เราได้รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม คือตอนนี้มันต้องผสมผสานกับวิวัฒนาการใหม่ๆ กับสิ่งที่บรรพบุรุษให้มา อย่าให้มันเลือนหายไป
ในการที่เรารวบรวมพิพิธภัณฑ์ลาวครั่งเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านหรือให้บุคคลทั่วไปได้ทราบความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ตรงนี้เพราะว่าตามพื้นฐานเดิมของอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกอ่ะไม่มีใครคอยทราบว่า ยังมีชาติพันธุ์กลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้อยู่ส่วนมากก็เข้าใจว่าเป็นคนไทยแท้ทั้งหมดถ้าไม่ได้รวบรวมเป็นพิพิธภัณฑ์เข้าไว้มันก็สูญหาย ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ทราบประวัติความเป็นไปเป็นมาของพื้นถิ่นตนเองก็เลยต้องรวบรวมไว้โดยเฉพาะ เรื่องผ้าทอเพราะว่าเขามีการทอผ้าแล้วผ้าที่เขาใช้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งผ้าพิธีกรรม ผ้าใช้งานเขาจะมีการจัดสรรซึ่งมันเป็นลำดับลำดับลำดับของเขาหมดเลย
ครั้งนี้จะชอบลักษณะที่เป็นซีซั่นที่ตัดกัน แล้วก็ลักษณะของการเย็บนะด้ายของเขาจะเป็นด้ายที่ตัดสีออกมา ส่วนซิ่นนี่ก็จะเป็นซิ่นของที่เขามีจกของเขามาอีกทีนึง ก็จะเป็นซีซั่นที่หลากหลายสวยงาม ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็ส่วนมากก็จะแต่งกายตามยุคสมัยไป แต่ว่าถ้าเป็นบรรพบุรุษแท้ๆก็จะเป็นเนี่ยเสื้อเป็นเสื้อแขนกระบอกนะคะ ผู้หญิงอะนะ เป็นคอกลม แล้วก็เวลาเรามาวัดเราก็จะมีสบาย เพราะว่าเออจะดูแล้วเรียบร้อย คนลาวของเรานี่ส่วนมากจะนับถือปูดาน เป็นความรู้สึกที่ลูกหลานอะเวลาจะทำมาหากินนี่ยังกะ บนบานศาลกล่าวให้ปูดานซอย
ประเพณียกธงเนี่ยเป็นประเพณีของลาวครั่งเราจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ลาวต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ถ้าเราจะรู้ว่าคุณเป็นครั่งหรือเปล่าเนี่ยให้ดูที่ยกธงฉะนั้นประเพณียกธงเนี่ยถ้าชื่อเต็มๆเขาจะบอกว่าประเพณียกธงหลังสงกรานต์แต่ของครั่งเนี่ยเขาจะต่อยาวออกไปกี่วันก็ตามแต่ชุมชนขนาดของชุมชน
พวกเขาจะฮู้กันละว่าเป็นวันที่ สิบแปด เมษาของทุกปี พอเช้ามาเนี่ยบ้านมีพี่น้องกี่คนก็รวมตัวกันทำได้หนึ่งหางได้หนึ่งหางธงอย่างงี้ก็เข้าไปตัดไปเลือกต้นไผ่ที่สูงที่สุดสวยที่สุดงามที่สุด พอเสร็จแล้วเขาอันนั้นมาแล้วเขาก็ลิใบมันออก พอลิใบมันออกก็ให้เลือดแต่กิ่ง พอเลือดแต่กิ่งแล้วก็คราวนี้เขาก็ มีเงินติดเป็นเงินมีของติดเป็นของนี่แหละค่ะที่เราจะเอามาถวาย แต่พอเสร็จแล้วแล้วเขาก็จะแห่กันมาบ้านใครบ้านมันพอแห่กันมาเสร็จแล้วปุ๊บก็มารวมตัวกันที่วัด พอมาถึงวัดเสร็จปุ๊บก็เอาธงอะนอนไว้ก่อน ก่อนที่เราจะยกธงเราจะเอาผ้าเนี่ยไปวนรอบกับโบสถ์ก่อนสามรอบ พอมีประธานมีพิธีส่งเสร็จพอเสร็จแล้วก็ยกยกพร้อมกันเลยค่ะ ยกพร้อมกันแล้วมันจะเป็นอย่างที่ฟ้าวขึ้นนะขึ้นแล้วมันจะสวยงามมาก มันอาจจะแฝงไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าปลูกฝังให้คนเข้ามาที่วัดให้สร้างความสามัคคีกัน คือมันมีความภาคภูมิใจเพราะว่าลูกหลานเฮาอีได้เห็นซึมซับว่าประเพณีของเฮาเป็นประเพณีของพื้นบ้านเฮาถึงบ่อยากให้มันเลือนหายไป ทุกคนต้องภาคภูมิใจว่าเกิดมาเป็นคนหนองมะคังเป็นลาวแล้วก็มีประเพณีที่เฮามารวมตัวกันได้เฮาสร้างความสามัคคีได้และเฮายังได้ทำบุญด้วยตรงนี้
ฉะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้โยมเนี่ยเขารวมกันได้และเขามีความภูมิใจในความเป็นครั่ง